อะไร
อยากกินซุปหน่อไม้ส้มนะแม่หนูทำอร่อยพูดแล้วก็อยาก
น้องหนูนา น้องหนูนามาทำแกงอะไรนะคะแกงเปิด แกงลาว
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ใส่ใบย่านาง
ตอนนี้มีอะไรมั่ง ใบย่านางต้มลงไปวิธีการใช่ไหม เราลวก หน่อไม้แล้วก็ต้มใบย่านางนะคะต้มปลาทูทิ้งไว้นะคะปลาทูปิดก่อนไหมเดี๋ยวมันเละ
จ้ะ
โอเคปลาทู ก็ต้มใบย่านางต้มใบย่านางนางก็ไม่เปิดแก๊สนะคะ
เอ้าบอกให้ ปิดเปิดแก๊ส ไม่งั้นก็ต้มไปอีก2
อันนี้ของพี่จอดนะคะถั่ว อันนี้เป็นข้าวเหนียว การหุงข้าวเหนียวนะคะหุงแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยววันหลังจะมาสอนวิธีการหุงข้าวเหนียวง่ายๆเนาะ ง่ายแล้วอร่อย
มาฝากช่อง
อันนี้ตับนะคะ ตับอะไรนะตับหมักเดี๋ยวเราจะไปย่าง
ตับไก่ย่าง
วันนี้เราจะไม่ทอดนะคะเพราะว่าอีฉัน ลดน้ำหนักอยู่นะคะ
แม่ทำกับข้าวอยู่ ตอนนี้คือตักปลาทูออกให้หนูเลยพี่ตักใส่
ตักแยกใช่ไหม ตักมาวางบนหน่อไม้ไหม
ไม่
มันต้องใส่ลงไปพร้อมกันไหม
ไม่ หนูทำป่นปลาทูหนูไม่ได้เอาปลาทูใส่ในแกงหน่อไม้ ไม่ใส่เป็นถ้วยใส่ถ้วยมาเลยถ้วยเพราะว่ามันต้องเอาใส่น้ำเย็นด้วยให้มันเย็น ให้มันคูดาว เอาอะไรคะพี่เจ้ามีอะไร
ปลาทูแช่น้ำเย็นถูกไหม
อ้าวอัดวิดีโอแล้วตกเย็นหมด
ฮะอัดไว้เลย เอาปลาทูแช่น้ำเย็นถูกไหม
ใช่
โอเค
ใส่น้ำเย็นโค้กกันเล็กมีไหมเนี่ยมีเดิน
นี่เดี๋ยวพี่แช่เดี๋ยวพี่ล้าง
โอ้จ้ะโค้กนั้นโค้กนี้มันใหญ่เกิน
โคกนั้นมันเล็กเกินแบบ
มันเล็กเกิน
จริงพี่อยากได้อีกไซส์นึงอะ
เอาไซส์ไหน
แต่ตอนจะขนมาแค่ครกใบเดียวก็แบบ หนักมากอะต้องจ่ายตังค์เพิ่มแน่ๆค่าขนอะ
ซื้อเอาเถอะไม่ต้องเอามาแล้ว
จริงไม่อย่างนี้มันไม่มีไง
อ๋อโค้กคนนี้โอ้มันหนัก
เฮ้ยแต่นะมันมีในร้านเวียดนามปะเอ้ยร้าน เม็กซิกันปะเหมือนพี่จะเคยเห็นนะ
คนเม็กซิกันเขาใช้โค้กคนนี้แหละ
โคกหินนะ
ใช่เขาเอาทำมา
พี่ว่าพี่เคยเห็นอยู่
เขาเอาทำซอส แต่มันไม่มีอันใหญ่นะ
ใช่ไหม เอ้ยได้หนูทำอะไรลูก เอ้าหนูไม่กินจะมาถุยทิ้งทำไม
ล้างโค้กออกมาเลยพี่เดี๋ยวหนูเอาเนื้อปลาใส่เลย
น้องร้องหนูไม่ต้องร้องตาม อะไรอะลูก น้องร้องค่ะน้องร้องแม่ทำกับข้าวเดี๋ยวแม่ล้างจาน โอ้แไม่ได้ลูก
แต่ละคน
แต่ละตัว ลิงแต่ละตัว เอาอะไรอ่ะ น้องร้องไงน้อง อยากเอาไปไง แม่ล้างจานแป๊บเดียวเดี๋ยวก่อน
ไม่เอาลูก
เดี๋ยวไปใส่ในห้องเลยนะ
หนูนะ
จอนมายืน
อย่าห้องเด้อโทรบอกปูมาหาปไปเด้อ อย่าร้องนะ ให้ไปอยู่กับคุณปู่นะคะ
เช็ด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 มามาแม่เช็ดเช็ดมา
ลูกนี้หนูเอาให้พ่อปู่เอาไว้ ตอนทำอาหารเสร็จแล้วให้เอากลับมา
ให้พ่อปู่เอาไปโบสถ์ด้วย ไปมานี่มาเดี๋ยวแป๊บนึง
ร้อน ดูเนื้อก่อนค่ะ นี่แหละปลาทูเทบ้านเราอะ
เออเอาไอ้จ้อนไปนี่ก่อน เช็ดขี้มูกอ่ะ
มาเด้อจ้ากินแก้วปลาทูน้ำกันเห็นบ่นั่นนะ วันนี้เรามาโชว์ฝีมืออาหารอีสานนะคะ
มามา นั่งดูตรงนี้ นี่มา เอาน้ำไปส่ง โอ้ยจะบ้าตาย
มันต้องแกะก้างออกนะจ้าเพราะแกะก้างออกก้างติดคอตายเลยเนี่ย
วันนี้มีเชฟมาทำให้
เชฟแดนอีสาน
บุญปากมาก เพราะฉันคงทำไม่เป็น
แต่วันไหนทำอาหารไทย เชฟกิจต้องไปทำ
ผัดกัน เออชอบกินแกงไตปลาไม่เห็นวันหลังทำให้กิน
แกงไตปลามันเป็นยังไงเหรอ
แกงใต้
กินหมดอ่ะ ถ้าเป็นแกงหนูกินได้หมดอ่ะ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้จะทำอะไรวะ โคกเธอค่ะ เอาจ้อนตามแม่มาทำไมลูก โอ้ยจะได้ล้างหมกไหมเนี่ยวันเนี้ย
มันจะมาช่วย
หนูไปดูเนี่ยเห็นไหมลูกมันเอาฟาเบตหนูไง เสื้อเลอะหมดเลย เอาปล่อยให้มันแห้งแป๊บนึง
เราต้องมาต้มอยู่บ้านพี่เกดนะคะ ถ้าต้มอยู่บ้านหนูนี่โดนไล่กลับประเทศไทยแน่แหละ ต้ม
ก็พี่เห็นว่าผัวพี่หนีไปแล้วอ่ะ
เออ
คนคอมหนีไปห้องแล้วอ่ะ
แฟนพี่เกดหนีแล้วหนีกลิ่นปลาแดกในต้มปลาทู ตัวหนึ่งก็พอกินเลยนะ สองคนเรา เนื้อมันเยอะ ตำปลาทูเขาต้องตำให้แหลกๆนะจ๊ะตำบ่แหลกนี่กั้งติดคอนี่ตายนี่ออกข้าวกูด้วยนี่ กลิ่นปลาแดกเริ่มฉุยฉุยแล้ว กลิ่นแรงมากเลยเนี่ย
อันนั้นปลาร้าเลยนะ
เคยลาว
เคยมีอีกอันนึงปลาร้าเงินล้านที่ไม่รู้หายไปไหน ซื้อมาหลายยี่ห้อมากมาเทสแล้วว่าไหนดีสุดสรุปนางฟ้าดีสุด
พี่มีผงชูรสไหม
น่าจะอยู่ในตู้อ่ะเปิดตู้
โอ้ตกใจหมด ในขวดขาวๆนี่เหรอ อ๋อเลิศ ผงชูรส ใหญ่ใหญ่ๆโตๆ เป็นไงรสชาติแต่หนูต้องกินเผ็ดกว่านั้นเราใส่เราอะไรเพิ่มพริกลงไปอีก
อร่อย ใส่ได้เลยพริกอ่ะใส่อีก
พริกนี้ไม่เผ็ด
พริกใส่ได้ ถ้าใส่พริกอย่างนี้มันก็อร่อยนะได้อีกรสชาตินึง
มันเป็นมัน
มันเป็นแบบ มันเหมือนมันมีรสชาติ
นี่คืออาหารโปรด
ไปเอาไปเล่นอ่ะแม่ให้
ลืมซื้อซูกินี่มาเพิ่ม
ไปตาม
จะได้แบบนึ่งซูกินี่ให้เป็นผักกินกับแจ่ว
พี่จ้อนได้ มีพวกแครอทอะไรพวกเนี้ย
เดี๋ยวเราลวก
พี่จ้อนได้อะไรคะ พี่จ้อนได้โค้กไปออกไปเล่นข้างนอก ไปเล่นในคอกกันไหมสองคนเนี้ย
ยิ่งใส่พริกยิ่งอร่อย
ใส่พริกไปอีกแล้ว ตำแบบนี้แม่สอนนะทำแบบนี้ โอเค ตำเป็นแล้ว พี่จ้อนตำเป็นแล้วค่ะ
กินแต่น้ำ เห็นไหมปลาทูตัวนึงนี่แบบเลิศมาก
ใส่ถ้วยไหนถ้วยนั้นใช่ไหม
ใส่ถ้วยนี้ไว้ก่อน
น้ำมันนี่ใช้ไหมน้ำปลาทูเนี่ย
เอาเหลือไว้ก่อน
ใส่
เพราะว่า แป๊บหนึ่งมันอันนั้นไงอีกแป๊บเดียวมันก็แบบแห้งลงอ่ะ แล้วเราก็เอาน้ำมันมาเติม นี่คือสูตรแจ่วปลาทูให้ใส่ปลาร้าลงไปด้วยเพราะว่าเราถึงจะไม่ต้องเติมปลาร้าลงไปไงเพราะว่าเราต้มใส่
น่ากินกลิ่นหอมมากๆอันนี้เดี๋ยวเราจะทำตับย่าง ไอ้จ้อน
ชอบกินป่นปูด้วยอ่ะ ป่นปูปูนาน่ะไหม โอเคจัดการตับไก่ไปเลยทีนี้ เดี๋ยวเอาหอมใส่อีกเลยเนาะ หอมใส่เลยหน้าไป โชว์คุณผู้ชมหน่อยพี่เกด หนูจับกล้องมาเป็นโชว์คุณผู้ชมหน่อยเกี่ยวประเดะเอาเกี่ยว ปลาทู มาได้ใครจะติดต่อ งาน
ติดต่องาน
กับเกี่ยว
ไอ้จอนก็มานั่งตำในครัวตำข้างนอกสิลูกเห็นคนอยู่ในครัวเยอะไง
ตำอะไรให้แม่นากินคะ
สากไม่เอาลูกสากใหญ่ไม่เอาหนูเอาเล็กลูกไม่ต้องมา อ่ะเดี๋ยวเราไป ไหนๆจะถ่ายให้ดูก่อนน่ากินมากค่ะ ลาบปากค่ะลาบปาก น่ากินมากท่านผู้ชม สรุปการใส่ไอ้พริกกะเหรี่ยงนะคะทำให้มันอร่อย
มัน
แปลกๆอร่อยนะคะนี่นะคะ
หอมอ่ะ
แม่ครัว แม่ครัวไปเอาไว้ข้างนอก เอาคนนี้ วางไว้ก่อน ไม่เอาไอ้นั่นมะนาวหมดบ้านแล้วลูก แม่หยิบหมดถุงแล้วเนี่ยแม่ต้องเอาขึ้นไปข้างบน แม่จะได้ทำถั่วให้หนูไหมเนี่ยลูก ต้องทำถั่วเนี่ย ไปกินนะอยากกินนะไปกิน ใบหม่ำชิ้นหนึ่ง
หม้อผงชูรสไว้ไหน
วุ่นวายอยู่กับอีลูกสองคนนี้ เดี๋ยวเราต้องเอาน้ำมันไป
หนูทำกับข้าวหนูจะทำถ้า ใส่ผงชูรสแค่เต็มแก้ว
เอาให้ด้วย เนี่ยพี่เอาเม็ดมะละกอมาออกมาตากไว้ให้แห้งๆเนี่ย เผื่อมันจะขึ้นนะคะอยากปลูกมะละกอ Very good baby. They're so cute.
He give a kiss to Luna a lot.
คือมี พอใช้เตาครบทุกหัวนี่จะมึนมากว่าแบบเฮ้ยปรับอันไหนไปวะ อันไหนแรงอันไหนเบาวะงง
No, medicine is nasty, but it's effective.
ข้าวเหนียวกำลังได้ที่นะคะ
Take medicine.
เดี๋ยวเราจะให้ดูแกง นิดนึง
You know, I hover one because.
ตำแตง ตำแตงอ่ะหนูชอบใส่มะเขือเทศแต่หนูก็ไม่เคยกินหรอกมะเขือเทศ
โอ้ยนางกุ๊กกิ๊กกันอยู่นะเว้ย
เอาวัวตัวเดียวก็พอละค่าสินสอด
นางกุ๊กกิ๊กกันอยู่นะเว้ยเธอ
แอบหอมน้องประจำนะน่ะจ้อนน่ะ
พอบอกว่าหอมหอมมันหอมเลยมันไม่ต้องคิดเหมือนแบบไปให้เวลาให้หอมแม่มันอะมันคิดนะเว้ย
เออ อืม
อันนี้แบบว่าอันนั้นนั่นนั่นไหนจอนเอ้ย
ไปเหมือนกันนะคะลูกชายแม่นี่จะเป็นผู้หญิงผู้ชายไม่รู้
จริงๆอ่ะฝรั่งเขาไม่มีสินสอดก็จริงนะแต่ว่า ไอ้ค่าจัดงานเนี่ยพี่ว่ามันมากกว่าสินสอดอีกนะ
เออแต่ละคนนะกี่แสน
ไอ้ค่าแต่งงานอ่ะแล้วโดยเฉพาะคนเม็กซิกันอ่ะพี่สังเกตมากเลยเขาแต่งกันแบบอลังมากอ่ะ เหมือนเขาแบบต้องใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอวะอะไรเงี้ย
อืม คนสเปนเหมือนกัน
ใช่ไหมเขาให้ความสำคัญมากนะเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยคิดว่า คือไม่มีสินสอดหรอกแต่ไอ้เงินค่าสินสอดแม่งก็ค่าจัดงานนี่แหละจริงๆไม่ต่างกันเลย
ไม่ชอบมะนาวนี้เลยแต่ก็ต้องได้ใส่
มันไม่มีไง มันจะเป็นมะนาวจืดๆอ่ะต้องเนี่ยต้องอาจจะต้องใส่น้ำปลาเพิ่มนิดนึงให้มันแบบ
อืม เม็ดมันเยอะด้วยแหละ
อุ้ยแกงเธอน่ากินมากเลยอะ
ให้หนูชิมก่อน
น่ากินมาก
จะได้รู้ว่าต้องเติมอะไร
พี่ชิมแล้วอร่อย <laughs> แอบชิม แอบขโมยชิมไปทีนึง อ้าวแล้วเราจะเปิดเตาทำไมเราบอกว่าเราจะไม่ใช้โง่อีก ลืมนะคะลืมปิดเตา
ให้หนูชิมหน่อย
ข้าวเหนียวเราเสร็จแล้ว ข้าวเหนียวน่าทานมาก
เราต้องใส่ข้าวเบือเยอะกว่านี้มันจะได้เหนียว
เอาอีกไหมเอาอันนี้ไปใส่ได้ไหมข้าวเหนียว
โอ้ย ชิมแกงหน่อไม้
รู้แล้วคราวหน้าหาผ้าขาวบางมาลองก่อนไอ้ข้าวเหนียวเนี่ย
ใช่มันถึงจะไม่
เนาะ มันจะได้ไม่ติด
แล้วมันร้อนนานด้วย
ใช่มันจะระอุระอุข้างใน พี่ก็ไม่มีไง เคยให้แม่ส่งมาให้จากเมืองไทยเลยนะ
แล้วหนูเอามา ใครเนี่ยออกมาเนี่ยใครทำไมทิ้งน้องอยู่คนเดียว
อ้าวน้องอยู่ไหนล่ะคะ เอเดน หนูหนีออกมาคนเดียวได้ไงลูกพาน้องออกมาด้วยสิ หนีออกมาได้ไงคะ
ตายแล้ว ทำไมมันอร่อยขนาดนี้เนี่ย หาแต่ว่าโม้
มาก
เดี๋ยวใส่น้ำปลาไปก่อนนะมันจืดเกิน
อุ้ยร้อน ข้าวเหนียวกำลังดีอะให้จอน อ้าว
น้ำปลาร้าลงไปอีกนะ
ไข่พ่อมึงไหม้ยังเนี่ยวะ แม่ลืมตายแล้วเกือบ ทำหลายอย่างจัด
หยุดปากไม่ได้เลยพี่มันอร่อยอ่ะ
เอออร่อย สามีเกือบได้กินไข่ไหม้นะคะเพื่อนๆเนาะหนูนาเอาจานให้พี่ใบหนึ่ง อยู่ในตู้นั่นนะคะ
หนูนาค่ะข้าจะคุยอยู่
มัวแต่ดูข้าวเหนียวไง เกือบได้กินไข่เจียวไหม้ด้วย
โอเคผักเรา พร้อม
โอเค
ลงแกงหน่อไม้
ปรับประมาณ 5 นาทีเสร็จ
เสียดายไม่มีผักอีตูดิเนาะ
ใช่ไหม
เสียดายมากเลยผักอีตูที่สำหรับใส่แกงหน่อไม้
พูดมาเนี่ยไม่รู้จักสักผัก เอเดนเอเดนออกมาลูกเดี๋ยวเจ็บลูก
ผักอีตูอ่ะที่มันมีกลิ่นคล้ายๆผัดใบกะเพราอ่ะ
อ่ะ อ้ำนี่ค่ะอ่ะอ้ำนี่ นางจะเอาส้มเล่น ทำตับนี้
ชิมอีกรอบดิพี่
อร่อยไม่ต้องชิม เชื่อมั่น ระวังหน้า นี่ไงคะตับเสร็จแล้วก็อร่อยแล้วลูกก็เสร็จแล้วลูก
หรือว่า แค่นี้แหละเนาะเพราะว่าถ้าเราแบบทำให้ผักมันสุกเกินมันเละมันไม่อร่อย
อะไรคะลูกน้องอยู่ข้างในกรงคนเดียวไงลูกไปเล่นกับน้องสิคะ เออทำไมอ่ะลูกมันทำไมอะคะ
อันนี้นะคะคือของสำคัญมากตอนนี้คือหมดแล้ว
ไปเอาอีกขวดมาใส่ไหม
เอาอีกขวดใส่
นี่ไงปลาร้าอยู่นี่
ไม่อันนั้นมันเหม็นเกิน
ใช่ไหมมันไม่อร่อยใช่ไหม
สำหรับ ใส่แกงมันเหม็นเกิน
มันไม่อร่อยใช่ไหมเอาไปกินเลย
ไม่ เวลาเอาใส่จะเป็นเจแกงมันอร่อย
โอเคใช่ไหม
หนูแค่แบบจะเติมความนัวลงไปนี่ไม่เอาเหลือไว้ตำ
บีบไปหมดเลยงั้นอะ
อย่างอื่นบ้าง
หมดไหมลูกจะเสร็จแล้วค่ะ
ปุ๊บโอ๊ยตกใจหมด
เออ ถ้วยมากอะที่เหลือให้หนูกลับไปกินที่บ้าน
ดีนะที่หนู ซื้อหน่อไม้สดมาที่หลังไม่ซื้อแล้วหน่อไม้กระป๋องหน่อไม้สดมีรสชาติกว่า
ใช่ไหม
ดูแกงหน่อไม้มาเด้อมาชิมเด้อ
ดูดูดู
ดูสีดูสี เราต้องใส่ข้าวเบือเยอะกว่านี้มันจะถึงจะเหนียวเหนียวหน่อย แต่อันนี้ก็สุดยอดแล้วแหละทำได้ขนาดนี้เมืองนอกก็บุญแล้วนะพี่เนาะ
อยู่ไทยพี่ยังไม่ค่อยได้กินเลยหนู ไอ้ผงชูรส ไอ้จ้น
อะไรอ่ะ
เอาไปเลยเอาไป
มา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 
ค่ะไปหากับพี่หนูนาไปกับน้าหนูนาค่ะ
โอ้ยอยาก ไปหาจุ๊บน้องดีกว่าเรา
บักจ้อนนะคะ
จุ๊บน้องดีกว่า ห้ามทิ้งน้องไว้แบบนี้นะจ๊ะ
เออทิ้งน้องได้ไงลูกเนี่ยน้องอยู่คนเดียวเลย ตับนะคะ นี่ตับหมักเสร็จเราทำแบบนี้เลยเดี๋ยวเก็บให้ดู หมักเสร็จเอามาผัดเลย ไฟแรงๆค่ะประมาณ10 นาทีก็สุกนะคะ พ่อมันเอาข้าวเหนียวเอาข้าวเหนียวนะอ๋ออยู่ไหน
เอามาโชว์เอามาโชว์
นี่
หยิบกล้องมาโชว์หน่อย
เออ เดี๋ยวไปเอาข้าวเหนียวมาก่อน
ใบพูดอะไรฟังไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวนางมา
มาเด้อจ้ามากินน้ำกันเด้
เนี่ยนิ่มเลย
อ ข้าวเที่ยงข้าวเที่ยง
ข้าวเหนียวนิ่มละ นิ่มขึ้น
ข้าวเที่ยงหรือข้าวบ่ายนะข้าวบ่ายข้าวเป็นข้าวเย็น
ข้าวเช้าข้าวเที่ยงรวมกัน
ดูนะแม่ขอร้องนะลูก <laughs> อย่าร้องนะ
อย่าไป สนใจนะ
มดกัดตูด มดมาจากไหน
โอเค
พอดีแหละพอมันเย็นๆลงมันก็พอดีแหละ
มันก็จะไอ้นี่กัน แต่ลืมถ้าเกิด
เห็นสภาพนี้เราคิดถึงข้าว ไม่ใช่ผัดไทยห่อไข่นะ โอ๊ยร้อนร้อน
ทาน กินก่อนนะคะให้ดูแค่นี้แล้วก็จะไปกินแล้วแค่นี้แหละ <laughs> แค่นี้แหละ อาหารอันนี้ของสามีไข่เจียว ตับ น้ำพริกอะไรนะน้ำพริก
ป่นปลาทู
ป่นปลาทูแกงฝีมือน้องหนูนานะคะวันนี้ น่ากินมากค่ะไปขอกินก่อนค่ะ